เหลือแค่ 10 วันนะครับก็จะเข้าสู่การเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะครับล่าสุดนั้นนิด้าโพลนั้นได้เปิดเผยผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 3 ของปีนี้นะครับว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็พรรคไหนนะครับจะได้รับการ คัดเลือกจากประชาชนนะครับให้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ล่าสุดนะครับผลของการที่โหวตให้กับคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นขึ้นมาอันดับที่1นะครับแซงคุณแพทองธารชินวัตรโดยคุณพิธานั้นได้คะแนนนิยมอยู่ที่ 35.44% นะครับในขณะที่คุณแพทองธารนั้นคะแนนนั้นปรับลดลงไปนะครับอยู่ที่ 29.20% นะครับในขณะที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับที่3นะครับเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับคะแนนนิยมนั้นปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับจาก 13.6% มาอยู่ที่ 14.84% คุณเศรษฐาทวีสินมาเป็นอันดับ4นะครับคะแนนนิยมนั้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกันนะครับจาก 6.05% มาอยู่ที่ 6.7% ส่วนอันดับ 5 นั้นประชาชนบอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้นะครับ โดยพรรคการเมืองที่ประชาชนมองว่าจะมีชัยชนะในระบบการเลือกตั้งแบบสสแบ่งเขตนะครับหรือว่าในพื้นที่นะครับพรรคเพื่อไทยยังมาเป็นอันดับ1นะครับ อยู่ที่ 38.32% นะครับคะแนนนั้นลดลงจากการเก็บ ความนิยมโพลครั้งที่2นะครับที่ได้ถึง 47% นะครับตอนนี้เหลือ 38% ส่วนพรรคก้าวไกลนะครับก็ได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะครับจากครั้งก่อนนั้นอยู่ที่ 21.2% นะครับมาอยู่ที่ 33.96% อันดับ3นะครับเป็นพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับคะแนนนิยมนั้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจาก 10.80% อยู่ที่ 12.08% นะครับมาดูในระบบบัญชีรายชื่อกันบ้างนะครับระบบบัญชีรายชื่อนั้นพรรคเพื่อไทยยังเป็น พรรคที่ได้คะแนนอันดับ1นะครับอยู่ที่ 37.92% นะครับในขณะที่พรรคก้าวไกลนั้นคะแนนนั้นตามขึ้นมาติดๆนะครับอยู่ที่ 35.36% ในขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับอยู่ที่ 12.84% นะครับ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นั้นมาเป็นอันดับที่4นะครับอยู่ที่ 3.32% นะครับ แล้วก็ตามด้วยพรรคภูมิใจไทยนะครับอยู่ที่ 2.36% นะครับ ส่วนพรรคอื่นๆนั้นอยู่คะแนนนิยมอยู่ที่ประมาณ 1% ถึง 1.6% นะครับซึ่งก็ยัง ถือว่าตามพรรคที่เป็นพรรคขนาดใหญ่อยู่ค่อนข้างมากนะครับ การสำรวจความคิดเห็นของนิด้าโพลในครั้งนี้นะครับทำให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลนั้นได้คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นนะครับทั้งในตัวบุคคลที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ในส่วนของสสแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็สสในระบบเขตด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามโพลการเมืองอื่นๆนะครับว่าจะมีการสำรวจความคิดเห็นออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะเหมือนกับนิด้าโพลหรือเปล่าครับเดี๋ยวไว้ผมรายงานให้ทราบอีกทีครับ